เช้ามื้อนี้ส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็สิออกมานาจ้า มีนัดกับงัวนะคะ ทุกคนต้องมาหาหญ้าให้งัวก่อนจ้า ที่เห็นมานาคุมื้อนี่บ่แม่นว่าขยันเด้ บางมื้อมานาบ่มีเวียกก็นอนเล่นอยู่เบิดมื้อก็มี ช่วงนี้หน้าฝนอยู่บ้านบ่ค่อยได้จ้า ยุงหลายคักว่าตั้งแต่นั่งลงก็ยุงก็หุ้มใส่เลยจ้า ก็เลยต้องมาหาอยู่ไร่อยู่นาแบบนี้จ้า ว่าตั้งแต่มานานี่บ่อึดแต่แนวให้เฮ็ดจ้าพี่น้อง มาฮอดคุณยายก็มาซ่อมกบซะก่อนนะคะ เพิ่นก็เอ็นดูกบเนาะจ้า เพิ่นก็ว่ามันใหญ่ไวอยู่ตัวล่ะ เพิ่นว่า เอ้ามันก็ใหญ่ไวละเนาะคืออาหารมันแหม มาฮอดเกี่ยวหญ้าได้แล้วกะตาหนึ่งยัดๆจ้าก็เอามาให้งัวซะก่อนกะตานี่ก็สิให้กินสองโตมีงัวอยู่สองโตเนาะจ้าคนละเครื่องตากับพ่อหญ้าก็หญ้าอ่อนๆจ้าพี่น้องงัวก็กินดีดีช่วงนี้หญ้านำคันแท่นาเฮาก็บ่ทันได้ยาวเนาะจ้าบ่มีหอนหมองเกี่ยวหญ้านะคะ อันนี้ก็ไปหาเล็มน้ำปลาบักแตงโมเนาะจ้าสันแน่ยาวแน่ก็ได้เกี่ยวจ้ามันบ่มีหมองสิเกี่ยวแล้วนะคะ พี่เพิ่นขี่มอไซค์ใกล้เนาะจ้าเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นว่าหญ้ามันสั่นโพดเพิ่นว่าสั่นก็ได้เกี่ยวตัวมันบ่มีหมองเกี่ยวเนาะเอาหญ้าให้งัวแล้วเรียบร้อยเฮาก็สิไปเกี่ยวอีกกระตาหนึ่งนะคะ ทุกคนเอาไว้ให้กินยามเที่ยงเนาะจ้ารอบเช้ารอบเที่ยงได้หญ้าแล้วนะคะก็สิได้นอนเล่นอยู่เทิงเถียงพุ่นละบาดนี้เฮ้ยเว้าแล้วว่านอนเล่นอยู่เทิงเถียงเขาในนาก็บ่มีเนาะจ้าบ่ทันได้สามเขาอยู่จ้าพี่น้องช่วงนี้คุณยายเพิ่นก็สิมานานะคะ มาสามเขาตัดภาพมาเวลาประมาณสี่โมงแลงจ้าพี่น้องสิมาหาย่างเลาะสวนก่อนจ้าหาแนวไปเฮ็ดแนวกินก่อนเด้อจ้ามาเห็นบักแตงกำลังพอดีเก็บเลยค่ะทุกคนเก็บเลยบาดที่นี่ในระหว่างที่กำลังเก็บบักแตงอยู่นั่นคุณยายเพิ่นก็นั่งซ้อมอยู่เนาะจ้าเพิ่นก็จ่มนะคะ ว่ามีบักแตงน้อยๆหน่วยหนึ่งก็ถ่ายลงย้านแต่คนบ่เห็นเอ้าคุณยายปุ๋ยก็เลยต้องอธิบายให้คุณยายเข้าใจว่ามีลูกเป็นครีเอเตอร์คุณยายจะต้องทำใจนะ เพราะว่าเราถ่ายลงเราได้อะไร เราก็ได้ตังค์ Facebook เขาก็ให้ตังค์เราใช่ไหมยายสิไปแคร์คำเว้าของคนที่บ่ได้มักเฮาบ่ได้สนับสนุนเฮามีแต่เว้ามีแต่ว่าให้เฮาเว้าพื้นเฮาจังซั่นจังซี้สิไปแคร์คำเว้าคนอื่นเฮ็ดหยังมีคนอีกตั้งหลายคนที่เขาอยากจะถ่ายคลิปอยากจะเฮ็ดคือข่อย แต่ว่าเขาบ่ได้เฮ็ดเขาเฮ็ดบ่เป็นก็เว้าไปหลายเทื่อแล้วนะคะ แต่ว่าคุณยายก็ยังบ่เข้าใจอยู่จ้าพี่น้องเดี๋ยวก็ลูกเดี๋ยวก็พ่อผัดว่าจักสิถ่ายเฮ็ดอีหยังเป็นบ้าผัดว่าโอ้ยคุณยาย สิ่งที่ปุ๋ยเฮ็ดอยู่นี่ปุ๋ยตั้งใจนะคะ ทุกคนหวังว่าจะปั้นเพจให้มันเติบโตขึ้นมาเนาะจ้าปุ๋ยจะได้มีรายได้ในทุกๆเดือนนะคะ เพื่อที่จะมาแบ่งเบาภาระนะคะ ตอนนี้ก็คือแฟนเป็นคน support เนาะจ้าแทบจะทุกอย่างเลยนะคะ ก็บ่ฮู้ว่านางหาเงินมาแต่ไสคือกันจ้าเอามาให้ลูกให้เมียใช้นะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญในการเฮ็ดเพจเลยนะคะ ก็คือกำลังใจค่ะทุกคนกำลังใจจากตัวเองมันไม่พอมันต้องกำลังใจจากครอบครัวด้วย ถ้าครอบครัวเฮาบ่เข้าใจนะคะ มันก็ยากอยู่คือกันจ้าหมายถึงว่ามันท้อนะทุกคนมันมีบ่อยครั้งมากที่ปุ๋ยท้อแล้วปุ๋ยไม่อยากจะทำต่อเนาะมันก็เหมือนแบบว่าเราหมดกำลังใจที่จะไปต่อเหมือนกับว่าเราหยุดทำไปพักหนึ่งอะค่ะ ทุกคนแล้วสักพักหนึ่งปุ๋ยก็มีความรู้สึกว่าเออ มันเป็นสิ่งที่ปุ๋ยมักนะคะ ทุกคนบ่ว่าผู้ใดสิเว้าเฮาจั่งใดก็ช่างเนาะจ้าปุ๋ยก็แนมว่านี่แหละมันเป็นความชอบของปุ๋ยแล้วนะคะ ปุ๋ยมักแบบนี้นะคะ ปุ๋ยชอบที่จะถ่ายทอดเรื่องราวของปุ๋ยลงไปในวิดีโอ ให้เพื่อนๆให้ เอฟ ซี ให้ทุกคนได้รับชมนะคะ บางคนไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศคิดฮอดบ้านได้เบิ่งคลิปวิดีโอของเฮาได้เห็นเฮาถ่ายคลิปพ่อแม่เฮาลงกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นคิดฮอดบ้านนะคะอีหยังประมาณนี้เนาะจ้ะมันก็ทำให้ปุ๋ยเนี่ยมีกำลังใจมากขึ้นในการที่จะถ่ายทอดเรื่องราวออกมาฉะนั้นแล้วนะคะ
เพราะ
ปุ๋ยก็เลยบ่ได้สนใจแล้วค่ะว่าผู้ใดสิแนมปุ๋ยว่าจังใดก็สร้างนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นความชอบของเราแล้ว เราพอใจที่จะทำให้มันเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วปุ๋ยก็มองว่ามันไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร มันไม่ใช่เรื่องที่มันไม่ดีนะคะ มันก็เป็นเรื่องที่ดีอีกอย่างหนึ่งเราทำเนาะในอนาคตเราอาจจะแบบเพจเราจะโตกว่านี้เนาะเราอาจจะมีผู้ติดตามเยอะขึ้น รายได้มันอาจจะมีมากขึ้นก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะทุกคนเว้ามาฮอดปานนี้แล้วนะคะ
เอาล่ะ
ผู้ใดสิเข้าใจหรือบ่เข้าใจก็สร้างเนาะจ้าฉันก็สิถ่ายคลิปลงคือเก่านั่นล่ะให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะมื้อนี้จ้ากับข้าวก็สิเฮ็ดเป็นนึ่งปลานะคะนึ่งปลานิลจ้าทุกคนปลาก็คือซื้อมานะคะสองตัวห้าสิบบาทเนาะเอือบมาแล้วเรียบร้อยค่ะส่วนผักเราก็หาเอาในสวนของเรานี่แหละนะคะของเฮามื้อนี้ก็สิเป็นบักเขือนะคะ
ผัก
ทุกคนกับบักแตงเนาะจ้าเป็นแตงไทยนะคะ คุณยายเก็บให้นั่นล่ะบัดที่นี้ก็จะมาปาดแล้วก็นึ่งใส่กันเลยนะคะสร้างอย่างหนึ่งล่ะเวลาดังฟืนบ่ทนจูฟืนจ้าพี่น้องข้าวเดียวนึงมันก็มอดแล้วนะคะต้องนั่งเฝ้าจ้าเฝ้าไปเฝ้ามาหูบ่ว่าจังใดนึ่งจนหม้อไหม้จ้าพี่น้องย่านแต่ปลาบ่สุกเนาะจ้าพุ่นน่ะหม้อข่อยโอ้ยอย่าให้แม่หูเด้อทุกคนติดจมอีกแท้แน่นอนนะคะเอาละจ้านึ่งปลาสุกแล้วเรียบร้อยนะคะ เมนูมื้อนี้ถูกใจพ่ออย่างคักค่ะทุกคนคุณตาชอบแน่นอนนะคะ เพราะว่าเพิ่นมักนึ่งปลากับลวกผักแบบนี้เนาะจ้าลวกผักเพิ่นว่านึ่งผักนะคะ หลังจากที่นึ่งปลาแล้วเรียบร้อยนะคะปุ๋ยสิเทเอาน้ำอันไต่ก้นหวดแบบนี้เนาะจ้าเอาไว้ทาก้อยแจ่วนะคะแจ่วก็สิเฮ็ดง่ายๆบ้านๆเนาะจ้าแม่พาเฮ็ดมาแบบนี้ตั้งแต่น้อยเด้อค่ะ หลายๆคนอาจจะเอาพริกเอากระเทียมเอาหัวหอมไปคั่วแล้วก็มาตำเป็นน้ำพริกเนาะจ้าแต่ว่าบ้านนี้บ่เฮ็ดจังซั่นนะคะนึ่งบักพริกใส่กันไปเลยเนาะจ้าพี่น้องเสร็จแล้วก็สิเอามาบดๆบี้ๆแบบนี้นะคะบักพริกกับบักพริกอ่อนจ้าบดจนกระทั่งบักพริกแหลกดีแล้วเนาะจ้าเฮาก็สิเติมน้ำอันนี้ลงไปนะคะน้ำนึ่งปลานั่นล่ะเนาะจ้าพี่น้องมันสิอยู่ใต้ใบตองนะคะก็เทเอาจ้าเอามาก้อยแจ่วแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ปรุงรสเนาะจ้าด้วยผงนัวนะคะกับน้ำปลาจ้าเสร็จแล้วก็บีบบักนาวใส่เพิ่มความเปรี้ยวนะคะบ้านปุ๋ยสิกินแบบนี้เลยค่ะแม่พากินแบบนี้มาแต่น้อยจนใหญ่นะคะ จนปุ๋ยก็ชินแล้วเนาะจ้ามันก็แซ่บดีอยู่เด้ปุ๋ยว่านี่ค่ะ ถึงแม้ว่าหน้าตาสีสันมันสิบ่อันจัดจ้านสิบ่อันนี้ปานใดเนาะจ้าทุกคนแต่ว่าปุ๋ยมักนะคะ เวลากินก็สิได้กินของบักพริกอ่อนๆเนาะจ้าพี่น้องก็หอมดีนะคะ เอาสิลองซิมเบิ่งจ้าว่าปลาเขาเอือบมานัวบ่นะคะจิ้มลงไปเลยจ้าพี่น้องแบบนี้เลยนะคะ รสชาติก็แซ่บอยู่นะคะ เสร็จแล้วก็สิแบ่งกันจ้าพี่น้องให้พ่อตัวหนึ่งให้แม่ตัวหนึ่งนะคะ แม่ก็คือสิเอาเมือกินบ้านเนาะจ้ากับข้าวแลงจ้า ลูกชายก็สิมาให้อาหารกบก่อนนะคะ ก่อนที่จะเมือจ้ะทุกคน กบน้อยเฮาก็บ่หลายดอกนะคะ ทุกคน ก็พอได้เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งนั่นล่ะเนาะ เว้าง่ายๆคือเลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งนะคะ ก็กินนำแหน่นะคะ คันเหลือคันมีคนถามซื้อก็สิขายนะคะ คันเกิดว่ามันใหญ่เนาะจ้า เอาอาหารให้กบแล้วก็พากันเมือจ้าพี่น้อง พุ้นติล่ะ ฟ้ามืดมาบัดทีนี้ ฟ้าฮ้องอยู่ไกลๆพุ้นเนาะจ้า แต่ว่าก็บ่ตกดอกนะคะ อย่าฟ้าวตกเด้อฝนเอ้ย ช่วงนี้คันแทบ่ทันได้ใส่ท่ออยู่เนาะจ้า คันตกมาก็คือคันแทขาดจ้าพี่น้อง ก็เลยบ่อยากให้ตกนะคะ จังหวัดใดที่ฝนบ่ทันตกยังแห้งยังแล้งอยู่ก็ขอให้ฝนตกไวๆเด้อจ้า